ไปซื้อกุ้ง
ฮะ ซื้อกุ้งที่ไหน
ที่แมคโคร
นู่นตลาดถนนคนเดิน
ถนนคนเดิน
ซื้ออะไรบ้าง
กุ้งขนม
ขนมร้าย
ขนมจีน
ขายอาหารทะเล จะมี ขนมที่ไหนไม่มีขนมหรอก เอากุ้งเอาปลาหมึกไง
กุ้งแล้วก็หอย
ใช่ไหม อืม
อยากไปโลตัส
ไม่ไป ไปเดินไป
เดินยังไงคนเยอะ
เดินไปเลย
อ่ะ
เดินไปเดินไป เดินไปเรื่อยๆ เดินไปสุดนู่นเลย ไปดูของทะเลในวัดนู่น อันนี้ถนนคนเดิน ขนม
ไหนอ่ะ
นั่นไง
ร้อนนะคะ
ข้าวแหนม ไส้กรอก อันนี้ยำนี้ยำไส้ตัน ไม่มีไส้ตัน
ต้มไส้ตันไหมคะ
เดี๋ยวไปดูทะเลข้างใน ถึงแล้ว วางรถ สีฟ้า เท่าไหร่คะ ชิมดูสิ ชิมดิ
เปิดไม่ได้
เอาไป ชิม อร่อยไหม นี่หอยนางรม จะไปไหนกัน
พ่อเคยมาบวชตรงนี้ไหมอ่ะ
จะไปไหน ตรงไหน
ตรงเนี้ย
เคยไง
อะไร
นู่นถึงแล้ว
ว่าทุเรียน้
โอ อาหารเยอะมาก
พ่อว่าทุเรียน
นี่หอยทอด ใช่กุ้งโอ้โห อาหารทะเล ไหนเนี่ย คนเยอะมาก
อยากกินอ่ะ
เอาอันไหน
อยากกินอันเนี้ย
เดินไปเดี๋ยวค่อยกลับมาเอา
ไม่อยากกิน
เดี๋ยวค่อยกลับมาเอา
โอ้
เดี๋ยวพ่อเดินโยนกลับมาทางนี้อีก ไปดูกุ้งสด หมึกสดก่อน โอ้ นี่หอยนางรม
เดินลอดตลาด
หอยนางรม สด ไหน อันนี้มันเหลือแต่อ่างแล้ว
กุ้งเหลือตัวเดียวอ่ะ
นี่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  นี่สดๆเลย สามร้อย ไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้น มานี่มานี่
มาซื้อหอยก่อน
เหลือแต่ถาดแล้วเนี่ยเห็นไหม นี่นี่หอยหวาน หอยหวาน
สามโลร้อย
นี่ย่างสดๆเลย อันนี้เพิ่นย่างให้ด้วย อันนี้ย่างเลย
เอ้ยเบิ่งดู
นี่คือสิ่งที่ได้มา อะไรบ้างไม่รู้